สวัสดีค่ะ กิ๊กนิสสัน Product Genius นะคะสำหรับคลิปนี้กิ๊กก็จะพามารีวิวรถ Nissan Kicks e-Power ในรุ่น E ก็คือตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ตัวเริ่มต้นจะจำหน่ายอยู่ที่ 779,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาเบาๆ สบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ และใครที่ชอบนะคะ เป็นธีมสีขาวอยู่นะคะ ก็ต้องมาดูคันนี้เลย เพราะว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ มีความโดดเด่นนะคะ เรียบหรูแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ระบบการทำงานแบบ e-power นะคะ ซึ่งขับเคลื่อนนะคะ แบบเดียวกับรถไฟฟ้าเลย แต่ว่าจะมีเครื่องปั่นไฟในตัวนะคะ แทนการชาร์จไฟด้านนอกนั่นเองนะคะ เปลี่ยนจากน้ำมันเป็นพลังงานไฟฟ้า และขับเคลื่อนนะคะ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าตั้งแต่ความเร็ว 0 ถึง 180 เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถใช้งานในเมืองนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ที่คอนโด ไม่สะดวกในการติดตั้งตู้ชาร์จนะคะ หรือลูกค้าที่อยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่สะดวกในการติดตั้งตู้ชาร์จไฟ เพราะว่าตู้ชาร์จไฟจะมีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน มันยุ่งยากแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยสำหรับคันนี้ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกคนมาฟังกิ๊กรีวิว Nissan Kicks e-Power คันนี้ก่อนนะคะ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลย ด้านหน้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยของตัว Nissan Kicks e-Power นะคะ Nissan ก็ให้มาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้านะคะ หรือว่าระบบเบรกฉุกเฉินที่จะมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างเนี่ยสังเกตเลยว่าแตกต่างจากตัวอื่นเนี่ยก็คือแค่ไฟตัดหมอกเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น Full LED นะคะ ให้เหมือนตัวท็อปเลยนะคะ มาดูด้านข้างจะสังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะคะ ที่มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้า ช่วงล่าง body ฐานล้อ ล้อยาง ทุกอย่างคือเหมือนตัวท็อปเลย มาดูด้านหลังบ้างค่ะ ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าแตกต่างกันนิดเดียวค่ะ ก็คือตรงฝาท้ายนะคะ ที่จะเป็นชุดตกแต่งฝาท้ายตรงนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าก็ยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ 4 จุด ที่เวลาเราถอยเข้ากันกำแพงนะคะ แล้วก็จะมีตัวเตือนนะคะ ช่วยเตือนด้วยอันนี้นะคะ ก็จะมีให้เหมือนกัน แต่ต้องบอกเลยว่าคันเนี้ยถ้าเกิดว่ากิ๊กมารีวิวในรุ่น E นะคะ ลูกค้าก็จะแบบว่ารอดูเลยนะคะ ว่าเป็นไฮไลท์ในเรื่องของการติดตั้งจอนะคะ ซึ่งเดี๋ยวกิ๊กจะพาไปชมด้านในกันว่าจอเป็นยังไงบ้างนะคะ ความพิเศษของคลิปนี้ไปชมกันค่ะ เราก็มาดูภายในของ Nissan Kicks รุ่น E กันบ้างนะคะ ตัวหน้าจอนะคะจากเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบวิทยุนะคะ แต่ว่าในโปรโมชั่นของกิ๊กนะคะ จะแถมหน้าจอขนาด 10 นิ้วแบบนี้ให้เลย แต่ต้องบอกว่าในคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ย request ในเรื่องของการ up สเปคให้เป็นแรม 4 ROM 64 แล้วก็ 8 core นะคะ ซึ่งมันจะได้ในเรื่องของความเสถียรนะคะ ความลื่นไหลแบบนี้นะคะ แล้วก็ความคมชัดด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวกิ๊กจะเล่นให้ดูว่ามันมีความลื่นไหลมากน้อยแค่ไหนมาดูกันเลยนะคะ นี่เลยหน้าจอค่ะ นี่และความสามารถพิเศษของหน้าจอตัวนี้นะคะก็คือเขาสามารถที่จะเล่น Facebook แล้วก็เล่น Netflix ดู YouTube อะไรได้หมดเลยอันนี้มีความลื่นไหลมากๆเลยนะนี่ แล้วก็ขนาดใหญ่มากเลยสวยมากเลยนะคะแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยยังติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย ด้านหลังเนี่ยกิ๊กอะก็คือจะติดแบบอยู่ด้านในนะคะกล้องเนี่ยจะอยู่ด้านในเลยเพราะว่าจะได้เรื่องของอายุการใช้งานด้วยลูกค้าไม่ต้องบอกกิ๊กเลยอันนี้กิ๊กก็ เอากล้องนะคะมาติดด้านในให้เลยแล้วก็ถ้าสังเกตนะคะตัว E เนี่ยจะเป็นเบาะผ้าใช่ไหมคะแต่ว่าคันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นของกิ๊กที่แถมพิเศษให้นะคะก็คือให้เป็นเบาะหนังเลยสีดำล้วนทั้งคันแต่ว่าลูกค้า request มานะคะในด้ายเนี่ยที่สามารถเลือกได้จะเป็นด้ายสีน้ำเงินแบบนี้เลยค่ะสวยมากๆเลยนะคะคันนี้แล้วต้องบอกเลยว่าภายในของเขานะคะนิสสันคิกรุ่นเริ่มต้นนะคะก็จะมีตัวเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้นะคะให้เป็นเหมือนตัวท็อปเลย ระบบ drive mode ก็เหมือนกันนะคะ EV mode เหมือนกันเลยแล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แอร์ auto เหมือนกับตัวท็อปเลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นหนังแท้แบบนี้เลยนะคะเรียบๆแบบนี้และนิสสันเนี่ยเคลมเรื่องของอายุการใช้งานด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบใช้งานไปได้ไม่กี่เดือนนะคะแล้วก็เหมือนหนังหมูทาน้ำมันอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว multifunction เนี่ยครบเลยมีควบคุมความเร็วด้วยนะคะในตัวเริ่มต้นบอกเลยว่าคันนี้ครบมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะไปชมโปรโมชั่นกันค่ะ แคมเปญโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะถ้าใครอยากแต่งหน้าจอเบาะหนังแบบนี้นะคะดาวเริ่มต้นเพียง 19,900 บาทจบไม่มีจ่ายเพิ่มนะคะและถ้าใครสนใจดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะคะผ่อนสบายๆ4 ปีก็สามารถทักสอบถามได้เพราะว่ากิ๊กมีแคมเปญรองรับหลายๆแบบเลยถ้าใครอยากให้จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งมอบรถนอกสถานที่ก็มีบริการนะคะหรือรถทดลองขับนะคะก็ไปได้เช่นกันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะที่กิ๊กถ่ายเนี่ยก็จะเป็นวันที่10 สิงหาช่วงปลายเดือนนะคะนี้ก็จะเป็น Big Motor Sale นะคะใครที่สนใจอยากจะชมรถเข้าไปหากิ๊กได้หรือถ้าลูกค้ากิ๊กสนใจซื้อรถผ่านออนไลน์ก็ทักมาสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นได้เพราะว่ากิ๊กเป็น Product Genius นะคะคอยให้ข้อมูลคำปรึกษาแนะนำกับลูกค้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะนำแคมเปญโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะคะจากในงานมาให้ลูกค้าของกิ๊กทุกคนเลยนะคะแล้วถ้าใครสนใจอย่าลืมนะคะทักมาซื้อรถกับกิ๊กเยอะๆนะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ